สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผม
หรือว่า เอาพญาเดชไปเห็นนั้นได้ว่าพญาเดชอย่าเอาประเดชเอาประเดชเด้อ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ จุดบริการ
มีแต่บ้านเฮา เออมีแต่บ้านเฮา
ประชาชนครับผม
ผู้ใดเนี่ยถามว่า
ของตำบลกระเบื้องครับ
เลยมาอยู่บนทางของผู้ใดเนี่ย
วันนี้ผมก็ได้มา เข้าเวรครับผม
มันอยากออกมาบอก
อยู่หน้าอบต.ตำบลกระเบื้อง
ไฟไก่เจ้าบนนี้เนาะมันบ่เกี่ยวกันดอกเป็นว่าเป็นว่า
ยังประมาณกันขึ้นนี้จังหวะ มันเห็นบอกครับตึมตึม3 ชั่วโมงก็ฮอด6 ทุ่มทีหนึ่งคุณ มันต้องเศร้าเลย
นี่กัน
ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ
แรงเขาแล้ว
เมาไม่ขับครับผม
ถ้าจอบที่รถพุทธไปล่ะ
เป็นแต่แห้งแต่ว่า
ว่าจู
กิน
ว่าพอดีบัตร
ถ้าง่วงก็พักผ่อนนะครับผม
ว่าจูมาพอดี
ต้องผสมกับน้ำโคกค่ะมัน
ไม่ต้องฝืนขับรถต่อครับผม มันจะเกิดอันตรายครับ
แก่แล้ว
ขอให้ทุกท่านเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ
แต่มันหวานอยู่มันถึงแก่แล้ว
เป็นห่วงเป็นใยจากจุดตรวจ หรือจุดบริการ ประชาชนครับผมของตำบลกระเบื้องครับ ขับขี่อย่างปลอดภัยครับผม
กินพ่อกินแซ่บแล้ว
ทุกท่านครับ
กินพ่อกินของแซ่บก็คือท้องว่างๆมันสิจวดจ้า ว่าสิไปอัน
เข้าเวรก็ไม่มี
ว่าสิมาบ้านกระเบื้องน้อยเลยไปบ้าน
คนเยอะครับผมเข้าเวรวันนี้ก็อยู่ 5-6 คนครับผม
ที่มีเรื่องเลยมาหาพอดีได้หน่อยมีเรื่องไปที่ทางที่ เมียเจ้าให้เจ้าโทรให้ ก็เลยว่างวดนี้มีเรื่องอยู่ซั่นดอก โอ้เราเฮ็ดเวียกบ่เซาแล้วเราเก็บไปเบิดงวดไป
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
แห้งของ
ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจครับผม
แล้วมาได้เมียเจ้าชั่วโมงเดียว
ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องเล็กๆของกับผมด้วยครับ จากอีสาน ชาแนลครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ